สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำเมนูง่ายๆทานนะคะ ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นค่ะ สดร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่เครื่องต้มยำครบชุดแบบนี้นะคะ แซ่บมากๆเลยค่ะ เข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ปลากระป๋อง สองกระป๋องนะคะ ทำสำหรับสองถ้วย น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวครึ่งลูกนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมค่ะ ผักชีใบเลื่อยพริกขี้หนูนะคะ ตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดใส่มาก วุ้นเส้นหนึ่งห่อเล็กนะคะ นำไปแช่น้ำให้นิ่มค่ะ ใส่น้ำกะประมาณสองถ้วยนะคะ ใส่ตะไคร้ข่าลงไปนะคะ ที่เราหั่นไว้ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ
ต้องไปใส่ตอนมันเดือด
ใบมะกรูดนะคะ ขยำนิดนึงให้กลิ่นเขาออกนะคะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ ให้น้ำเดือด ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ
อืม ของเดียวพอไม่พอ
เป็นเมนูที่ง่ายมากๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รอให้เดือดนะคะ เติมน้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
พริกขี้หนูนะคะ ที่เราบุบเอาไว้นะคะ
ประมาณนั้น
บีบมะนาวลงไปค่ะ ครึ่งลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนแล้วเราอาจจะปรุงเพิ่มได้นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทำไปหิวข้าวไปเลยนะคะ
สูงสูง
กลิ่นหอมฉุยเลยนะคะ
ปิดก่อนแล้วค่อยซูม จะได้เอาคลิป
เรามาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติได้ที่หรือยังนะคะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ วุ้นเส้นนี่เราตัดก่อนนะคะ อย่าให้ยืดยาวมาก เดี๋ยวจะทานยากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ทานแทนข้าวก็ได้นะคะ ใครๆที่ลดความอ้วนลดหุ่นนะคะ ทานวุ้นเส้นปลากระป๋องต้มยำนี่นะคะ ทานแทนข้าวเลยนะคะ ปลาเป็นตัวๆเลยนะคะ ใครจะชอบปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดือดได้ดีแล้วเรามาตักใส่จานเลยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ น่าทานไหมคะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเพิ่มนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยและง่ายด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ